สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ดาก็สิมาเปิดอันถั่วงอกที่เฮ็ดไว้เนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮาเพาะไว้ แม่ดาเพาะไว้ได้ 4 มื้อนี้แหละพี่น้อง สิมาเก็บไว้ถ้าผัดกินเนาะพี่น้อง มาเปิดกันเลย นี่พี่น้อง เบิ่ง ถั่วงอกของแม่ไอด้า โอ้ ขึ้นงามพี่น้องเบิ่ง เบิ่งนะ ดู พี่น้อง งามงาม ขาวจุนพูนเลย แม่ดาเฮ็ดเทื่อละสองถาดพี่น้องนี่ ถาดสองชั้น นี่ โอ้ย ชั้นนี้งาม อวบๆ นี่เฮาสิไปเก็บกันเนาะพี่น้อง เอาน้ำมาก่อน เอาน้ำเตรียมน้ำมาใส่ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ดาสิพามาเก็บถั่วงอกเนาะ ที่เพาะเองไว้ 4 มื้อพี่น้อง ก็ได้กินพอดี ทางพุ้นอันนั้น ไอดาเรียนออนไลน์อยู่พี่น้อง เสียงเรียนออนไลน์ ยังบ่ได้เรียนดอกพี่น้อง เพิ่นกำลังคุยกับหมู่ <laughs> รอครู รอคุณครูมาว่าซั่น ต้นกำลังงามเลยพี่น้อง อวบๆ เลย เพิ่นอันนั้น เพื่อนเพิ่นนั่น เพื่อนในห้องเรียนเนี่ย อยู่โรงเรียนติดอันโควิดว่าซั่น เป็นโควิดก็เลยต้องกักตัว 10 มื้อพี่น้อง เรียนออนไลน์อยู่บ้าน โอ้ย งามค่ะพี่น้อง สะออน หน้าหนาวมันหาผักกินยากพี่น้อง แม่ดาก็เลยต้องเพาะกิน เพาะอันถั่วงอกกินเรื่อยๆ เพาะกินเองมันกรอบหวานพี่น้อง หวานกว่าเฮาไปซื้อเขา เพาะทีละสองถาด สองถาดนี่แหละพี่น้อง สองสั้นนี่ แค่นี้ก็ได้หลาย ได้กินเป็นอาทิตย์อยู่พี่น้อง เอา ลืมเอาแนวมาใส่พี่น้อง ไปหาแนวมาใส่กัน ปิดแล้วลูก ปิดก่อน พ่อไปทำงานนะ
Mami, หืม ใส่ที่ของไอ้
อ้าว เรียนแล้วแล้ว มาสวัสดีครับพี่น้องก่อน มาแล้ว เรียนออนไลน์จบแล้วพี่น้อง หิวเยอะมากเหรอ จะกินอะไรครับ
ไม่รู้
เพิ่นเรียนออนไลน์ เรียนประมาณ 45 นาที มาสวัสดีครับพี่น้องก่อน เรียนเสร็จแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ทำอะไรเมื่อกี้นี่ เรียนออนไลน์เหรอ
เรียนออนไลน์
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เดี๋ยว เออ จ้ะ หิวข้าวพี่น้อง เรียนออนไลน์ 45 นาที หิวข้าวอย่างแฮงเลยแม่นบ่ลูก กินซะ กินอิ่มๆ กินอิ่มๆ เด้อลูกเด้อ กินอิ่มๆ เด้อครับ ลูกชายหล่า เอานี้กินอันนี้ด้วยเอาคนเก่งนี่ ก๊อบก๊อบก๊อบเลยถั่วงอกเนี่ย ร้อนแล้วเปล่าข้าวด้วยสิลูกข้าวมันร้อน
แต่ว่ามันไม่อยากเอาอันนี้
ลองกินดูก่อนวิตามินดีที่สุดเลยนะเนี่ยผักสดๆเนี่ย เห็นไหม กรอบไหมคะ เห็นไหม ก็บอกแล้วมันอร่อยต้นใหญ่ๆยาวๆเพาะเอง ไม่มีเอนี่เอานี่แม่เก็บอันนี้ออกแล้วกินอันนี้ นี่ไม่ได้เก็บ น่เห็นไหมล่ะอร่อยใช่ไหมคะ กินผักเก่งพี่น้อง ลูกชายคุณแม่เนี่ย เรียนออนไลน์แล้วก็กินข้าว กักโต10 มื้อพี่น้อง โรงเรียนไอ้เด็กน้อยติดโควิดก็เลยกักโตเอาเปล่าละอ่ะนี่นะคะ วางตรงนี้ เออ
They say it don't. The person say it I don't.
เอาใส่ผู้ใส่เลยโอ้จะกินเลยเพิ่นว่า พุ่นน่ะเสียงไอ้ดาหยัง แซ่บคักไอ้ดากินผักเก่งพี่น้อง เรียนก็เก่งแด้อันภาษาอังกฤษได้เท่าใดก่อนภาษาอังกฤษ ได้ number ที่เท่าไหร่คะ
Number one.
พุ่นน่ะ number one นะพี่น้องภาษาอังกฤษเพิ่น เก่งเก่งเก่ง เอาอีกไหมคะอ่ะ นี่ ใส่มือตัวเองเลยค่ะ
ทำไมเจ็บ
เจ็บตรงไหน เจ็บฟันเหรอ
เนี่ยมันมีอะไร
<laughs> มีอะไรติดปากใช่ไหมคะ คุณอ่ะ โอ้ย คุณอ่ะ แม่เก่งขนาดเลยว่ะ ลูกชายใครเก่งจังเลย ลูกชายใครครับกินผักเก่ง ชายพ่อหรือลูกชายแม่ เป็นลูกชายคุณพ่อหรือลูกชายคุณแม่คะ
คุณแม่กับพ่อ
ของแม่กับพ่อ โอ้เก่ง โอ้มันร้อนมากเลยเหรอลูก กินกินมันสิวิ่นดีเป่าหลาย เอา ผักลูกผักใส่ ไอ้ดามักกินพี่น้องมันกรอบหวาน นี่ก็สิอยู่บ้าน10 มื้อแหละพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไปไสดอก ให้แต่พอไปซื้ออาหารให้ เพราะว่าบ่ให้ออกนอกบ้านเนี่ย อากาศก็เริ่มหนาวเย็นแล้ว แซ่บบ่ครับ
อือฮึ
อือหือ เอาอีกบ่ครับ อ่ะกรอบๆหวานๆอ่ะลูกอ่ะ กรอบๆหวานๆ โอ้จะมันกินเก่งอ้าวอย่าไปวางตรงนั้นค่ะตาตาชีใส่
Tachi. Tachi แล้ว
เอาไว้แต่นี่ให้แม่จะ อิ่มแล้วใช่ไหมคะพอแล้วบอกสิคะ
ก็มันเรียกกันก็แล้ว
โอเคกินให้หมดเลยงั้น
วันนี้เป็นเรียกกัน
หนึ่ง
หนึ่ง
กินอีกหนึ่งพอใช่ไหมครับ
อือฮึ
เก่งมากค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อืม
ไม่เป็นไรครับ
อืม
นั่งดีๆค่ะ เข้าใจไหมเวลาคุณครูพูดอะค่ะ
อือฮึ
เก่งมาก ตั้งใจฟังคุณครูพูดจะได้รู้เรื่องนะครับ กินข้าวกับอะไรลูก กินข้าวกับทูน่าพี่น้องไอ้ดา มักที่สุดทูน่า มักทุกอย่างแหละมั้งแม่นบ่ลูก <laughs> ไอ้ดามักกินทุกอย่างกินแซ่บทุกอย่าง
แล้ว
กินน้ำไป โอ้ น้ำอะไรน่ะกินน้ำแก้วไอ้ดาก็ได้น้ำไก่
เกิดมัน
ฟูเลยเหรอนั่งลงดีๆไม่เอาแก้วเหรอคะ
เลย ไม่เอา
โอ้ชอบกินขวด อิ่มแล้ว
พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบา
มือตรงๆที่มืออย่างหงิกงอ
ย บ๊ายบาย
<laughs> อย่างหงิกงอนะอย่า
แต่มันทำอันนี้
นั่นชอบทำอย่างเงี้ยบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย